สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยฮะมาฮะ ตามคำขอครับมาจูราสสิกครับผม ขอมาบังจัดให้ครับ จัดให้ไม่เคยขัดครับผม จัดให้ไม่เคยขัดฮะ นี่ฮะ อาณาจักร จูราสสิกครับนะฮะหลายเกมโปรดของคน หลายคนนะฮะ แต่ไม่ใช่เกมโปรดของบังนะเว้ย นะขอมาบังก็จัดให้ฮะ เล่นไงให้แตกบังเล่นไม่แตกเลยมา แตกยากจังมา เล่นให้ดู บังก็ไม่รู้นะว่าจะแตกหรือเปล่านะผม จัดไปเอาเดิร์ฟวัน10 ทีฮะ ผม วายมา หูย หูย หูยโอเค จัดไป วายเชื่อมดีมาก หมดนะ โอ้โห ดอกนี้น่าจะคูณมาต่อนะ เชื่อมจัดไป เอมาหน่อยนะโอ้ย ยับเอมานี่ยับ จัดการครับสเต็ปบางเพิ่มเบ็ดฮะ ไม่รอซอสฮะจัดไป10 ทีครับ300 บาทไทยครับผม วัดกันไป เป็ดเอ้ยเอาว่ะเป็ดมา ต้องงั้นดิ ไป วายเชื่อมหน่อย อุ้ยวายเชื่อมมาอีก2 อันว่ะเอาว่ะ เอาดิโถเอ้ย หนูก็มีต่อ เอาว่ะพันว่ะดอกนี้มาพันว่ะเป็นไงไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็แตกนะทุกคน รู้ยัง ไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็แตกนะครับนี่ฮะ เลิกครับรออะไรครับผม นี่ฮะขายข้อสงสัยครับว่าเล่นแตกไม่แตกนะไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็แตกครับนี่ฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม